คือมันไม่ใช่เรื่องว่าคุณถูก
เพราะมันแสดงทัศนคติของเธอมากๆเลย
ประเด็นคือไม่ใช่เรื่องเขาใช้สิ่งนี้มาเป็นเครื่องมือในการโจมตีคุณทางการเมืองประเด็นก็คือยูทำสิ่งนี้จริงหรือเปล่า
โดยเฉ อืม
คือแทนที่จะ
อืม
บอกว่าผมทำผมผิด ผมทำด้วยความ คิดว่าลึงผมมันน่ารักมากผมคิดว่าผู้ชายมีลึงนี่มันคือศูนย์กลางจักรวาลผมคิดอย่างนี้จริงๆแล้วผมก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าผมทำอะไรผิดแต่ถ้าโลกทั้งใบเห็นว่าสิ่งนี้ผิดผมก็ยอมรับว่ามันผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ดันมาแบบ
อืม
ยกตัวเองให้สูงอีกว่าเพราะผมเป็นคนดีเพราะผมเป็นคนเก่ง คู่แข่งทางการเมืองก็เลยใช้เรื่องนี้มาโจมตีผม
เพราะเขาอิจฉาผม
แต่แล้วก็จบท้ายด้วยผมก็จะยืนยันทำอะไรนะ
อืม
จะอุทิศตนเพื่อประชาชนต่อไป แล้วก็ยังมาเขียน Facebook อีกว่าการเดินทางบนเส้นทางนี้มันก็ย่อมมีเศษแก้วขวากหนามที่จะบาด คมบาดเท้าแต่จะไม่ย่อท้อก็จะแม้จะมีเศษแก้วคอยบาดเท้าก็จะเดินบนเศษแก้วนี้ต่อไปเพราะใจเรามุ่งมั่นทำเพื่อประชาชนซึ่งพี่แขกรู้สึกว่า หยุดอีพรรคคำคมมึงหยุด มึงหยุดอ่านคำคมมึงเอาหนังสือคำคมทั้งหมดในโลกใบนี้ไปเก็บล็อกกุญแจก่อนหยุดท่องคำคมและหันมาเผชิญหน้ากับความเป็นจริงก่อน แล้วที่สำคัญก็คือสสหญิงในพรรคทุกคนเป็นเฟมินิสต์ทุกคนบอกจุดยืนว่าตัวเองเป็นเฟมินิสต์ต่อสู้สำหรับ domestic violence ความเท่าเทียมความเสมอภาค blah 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 แล้วก็ชี้นิ้วดูถูกคนอื่นหมดเลยว่าไม่มีจิตสำนึกเป็นเฟมินิสต์สูงส่งเท่ากับพรรคตัวเอง พอถึงวันนี้ทุกคนก็แบบ ทนายแจมก็บอกว่ามันเป็นความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนพี่แขกก็บอกว่าพรรคเนี้ยเป็นพรรคที่ใช้คำว่าความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนเนี่ยฟุ่มเฟือยที่สุด เป็นความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนแล้ว what next แล้วยังไงต่อ
อืม
แล้วถึงวันนี้นะคุณอั๋นระดับนำของพรรคไม่มีใครออกมาพูดอะไร ทุกคนก็พูดแต่ว่า ผลิตไอติมนี่ถึงขั้นออกมาพูดว่าผมมาอยู่ตรงนี้ ผมมายืนอยู่ตรงนี้เพื่อจะยอมรับกับทุกคนว่าพรรคเรามีปัญหาเรื่องการคุกคามทางเพศ เราฟังแล้วมันฟังดูดีนะคุณอั๋น อีพรรคเนี้ยมันพูดเก่ง
อืม
ฟังดูดีแล้วไงอ่ะ ยูมายืนอยู่ตรงนี้เพื่อจะบอกว่าพรรคยูมีปัญหาเรื่องนี้แล้ว what next แล้วยังไงต่อ ก็ไม่มีว่ายังไงต่อเพราะอะไรรู้ป่ะคุณอั๋น คุณอั๋นจำสสปาร์ตี้ลิสต์ที่เมาแล้วขับได้ไหม
อ่ะ
แล้วก็ถูกสั่งให้ลาออกทันทีเพราะปาร์ตี้ลิสต์มันเลื่อนได้ คนนี้ลาออกไปก็เลื่อนลำดับมาแทนแต่สสเขตอะถ้า
อ่าฮะ
you ทำอะไรลงไปสักอย่างหนึ่งอะก็แปลว่าสส you หายไปคนหนึ่ง
อืม
คือพรรคก้าวไกลมีความกล้าหาญที่จะออกมาพูดแบบนี้ตรงไปตรงมากับสังคมหรือเปล่าว่าคนนี้ผิด เราจะมีการดำเนินการทางวินัย1 2 3 4เราจะลดบทบาทเขาในเรื่อง1 2 3 4แต่ ตอนนี้สสเรามี151คนถ้าเราเอาคนนี้ออกอะสสเรา น้อยลงไป1คน
แล้ว
แล้วมันต้องมีเลือกตั้งซ่อม
พอมันน้อยออกไปแปลว่าอะไร อ๋อก็คือคนนี้จะต้องออกจากการเป็นสสแล้วต้องเลือกตั้งซ่อมใช่ไหมต้องเลือกตั้งซ่อมใช่ไหม
ถ้าจะลงโทษอะ ใช่
อืม
แล้วในบรรดาทุกพรรคที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยคุณอั๋น ก้าวไกลนี่จะเป็นแชมป์เลือกตั้งซ่อมเพราะสสขาดคุณสมบัติอยู่แล้วนะ
อืม
อยู่เจอระยองไปเคสหนึ่งแล้วเวลาเลือกตั้งซ่อมสสมันใช้งบประมาณแผ่นดินนะคะ
อืม
ประชาชนก็จะถามว่ามึงคัดเลือกคนมายังไงคัดเลือกคนมาเลือกตั้งสสพอได้เป็นสสแล้วก็ขาดคุณสมบัติแล้วกูก็ต้องมานั่งจัดการเลือกตั้งให้พวกมึงใหม่เนี่ย แล้วถ้าอีคนเนี้ยถ้ามันทำผิดจริงแล้วยูจะให้มันออกจากการเป็นสสแล้วกูต้องเลือกตั้งซ่อมใหม่เนี่ย แล้วจะใช้งบประมาณแผ่นดินไปเลือกตั้งซ่อมใหม่ให้พวกมึงอีกนะกระบวนการคัดคนมาเป็นแคนดิเดตสสของพวกมึงเป็นยังไงก่อน คืออันนี้พวกเราถามพรรคก้าวไกลได้ปะแล้วพรรคก้าวไกลเคยสักครั้งไหมที่จะออกมาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่ากระบวนการคัดสรรคนมาเป็นแคนดิเดตสสของพรรคตัวเองมีปัญหากล้าพูดไหมว่าตัวเองเป็นพรรคใหม่แล้วโตเร็วซะจน
อืม
ไม่ cope ไม่สามารถจะ cope กับกระบวนการสรรหาคนมาเป็นแคนดิเดตสสได้แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าตัวเองจะได้สสเยอะขนาดนี้ก็เลยเอาใครก็ได้มาวางให้มันเต็มแล้วเผอิญกระแสมันมาแรง พอกระแสพรรคมันมาแรงก็ กอไก่ขอไข่อะไรก็ขึ้นมาเป็นสสกันหมดแล้วพอมาตรวจสอบคุณสมบัติหรือมาตรวจสอบประวัติอะไรภายหลังก็พังพินาศกันหลายคนมาก สิ่งนี้
อืม
มากกว่าเรื่องการคุกคามทางเพศสิ่งนี้พรรคก้าวไกลอ่ะควรจะวางความหล่อวางคำคมวางความแบบ หอคอยงาช้าง เชิดสูงหัวสูงสูงส่งคุณสมบัติแน่นตึงเปรี้ยการศึกษาดีเป๊ะทุกอย่างอ่ะวางลงนิดนึงหรือก็มายอมรับความจริงว่าตัวเองมีปัญหาอะไรแล้วก็คุยกันไปตรงมาตรงไปตรงมากับสังคมว่า พรรคเรามันก็มีจุดอ่อนเรื่องนี้นะมีปัญหาเรื่องนี้
อืม
แล้วไอ้เรื่องการจัดการปัญหากับสสปราจีนบุรีคนนี้ก็ยังไปไหนไม่ได้เพราะว่าในพรรคก็ยังเคลียร์กันไม่เสร็จหรอก พวกสสผู้หญิงก็กระอักกระอ่วนกับเรื่องนี้ส่วนระดับ
อืม
ปิยบุตรใช้คำว่าคณะนำในพรรคก็รู้สึกว่ากูก็ไม่อยากเสียเก้าอี้สสไป
อืม
แล้วมันมีความเป็นพรรคเบียวชายแท้หรือเปล่าผู้ชายปกป้องผู้ชายกันเองหรือเปล่า
อืม
หลายเรื่อง
คือเข้าใจนะว่าพรรคอื่นก็มีเข้าใจไหมผมว่าคอมเมนต์เนี่ยอะพรรคอื่นก็มีทุกพรรคมันมีคนแบบนี้ทุกที่ในโลกมีคนดีไม่ดีเพียงแต่บังเอิญว่าที่เราพูดตรงนี้เพราะว่าคุณตั้งใจพูดถึงเรื่องนี้ว่าคุณจะมาเป็นทางเลือกใหม่ที่สร้างความแตกต่าง
เคสปริญประชาธิปัตย์ก็ติดคุกไปแล้วไง
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าอะในที่สุดแล้ว คุณรับมือกับเรื่องนี้ยังไงต่างหากมันไม่ได้แปลว่าแบบ
อืม
มันมีไม่ได้คือกระบวนการ คัดสรรหรือการสรรหาคนที่จะมาเนี่ยโอเคตรงนั้นสำคัญอย่างหนึ่งนะครับก็คงต้องไปดูกันละนะฮะซึ่งต่อให้มันมีกระบวนการยังไงมันก็มีโอกาสที่คนไม่ดีหรือคนเพี้ยนหรือคนที่เป็นแบบนี้มันจะเล็ดลอดหลุดเข้ามาได้แต่เมื่อเจอแล้วรับมืออย่างไร ถ้ารับมือเหมือนคนอื่น ก็ไม่กล้าก็ไม่ควรจะลุกขึ้นมาแล้วตะโกนว่าฉันแตกต่างหรือดีกว่าคนอื่น ถ้าในที่สุดแล้วคุณก็ย้อนกลับไปแล้วก็จบเหมือนคนอื่นๆที่เคยทำมา ถ้าปัญหาในพรรคยังแก้ไม่ได้ หรือไม่มีความสง่างามชัดเจนในการที่จะลุกขึ้นมาแก้แล้วจะเอาหน้าที่ไหนมายืนยันได้ว่าปัญหาที่ยิ่งใหญ่นอกพรรคตัวเองคุณจะทำได้จริงๆอย่างที่พูดและบอกว่าเป็นหนึ่งในนโยบายหลักหรือจุดยืน มันไม่ได้ด่านะมันเป็นคำถาม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ